สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับของวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเกือบลืมเดือนละวันที่ยี่สิบเก้าวันพุธนะครับวันนี้สีเขียวสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางหุ้นไทยให้ชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงวันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับรอบเช้าสิบโมงเช้ารอบเที่ยงเที่ยงครึ่งรอบบ่ายบ่ายสองโมงครึ่งรอบเย็นสี่โมงเย็นสี่สิบห้านะครับประมาณนี้วันละสี่คลิปเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับหุ้นไทยหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยโอ้ยเหนื่อย พูดไวเกินไป อ่าไม่ดูอายุตัวเองเลย ขออภัยนะครับบางท่านก็ทันฟังไม่ทันนะก็จะพูดช้าๆนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะแต่ถ้าใครจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้ให้การลงทุนนะครับชนชอบใช่ค่อยจัดนะครับชนหมายถึงว่าช่อง วี ไอ พี ชนเลขเด่นกับช่องอื่นไหมชนเลขไหนก็เลือกเอานะครับแต่ คำว่าชนกันเนี่ยตรงกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าเสมอไปนะบางทีก็หงายหลังผึ่งตายสลบศพซับซ้อนเหมือนกันนะครับก็มีเหมือนกันนะให้เลขตรงกันแต่ไม่เข้าเลยอะไรก็มีเหมือนกันนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับชอบคือชอบส่วนตัวไหมอ่าถ้าชอบส่วนตัวก็คือเกิดมันพลาดพลั้งก็เสียเงินแบบสบายใจว่างั้นเดี๋ยวพูดง่ายๆอ่าเพราะว่าเราชอบแล้วนี่ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ชนชอบใช่พิจารณานะครับอ่าเรามาเริ่มพิจารณากันว่าชนชอบใช่ไหมคนไทยเช้านะครับสองสามสี่นะ ชนชอบใช่ไหมอ่า เน้นที่ สามกับสี่นะอ่าชนชอบใช่ไหม เน้นตัวไหนอีกตัวไหนดีตัวสี่นะครับสี่นะครับอ่าชนชอบใช่ไหม สี่อะไรสี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ พอแล้วล่ะแค่นี้ สี่หนึ่งสี่สองก็ได้นะครับใครจะไปต่อก็ได้นะ อ่าส่วนสามล่ะ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะครับเอานี้พอ สองคือตัวกันนะครับอืม สองคือตัวกันนะ อ่าอ่าแล้วจะรูดตัวไหนอ่ะอ่าก็รูดตัวกันกับตัวเน้นนั่นแหละอ่ารูดตัวกันกับตัวเน้นนะครับรูดสองอ่า กับ สี่นะครับอืม เพราะว่าตัวกันมันชอบมาชุรูดไว้เลยกันไว้เลยนะครับอ่าไม่ต้องสงสัยนะครับอืมคือเป็นเคล็ดลับเฉยๆนะครับหนึ่งเออสองสามสี่นี่มันก็เด่นพอๆกันนะครับพอเราตัดสินใจเลือกเราก็ต้องเลือกสองกับสี่นะครับประมาณนี้รูดเลยนะอ่าประมาณนี้อย่าเลือกเล่นโอ้ชอบสี่หกตัวเดียวสามแปดตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปชอบอย่างนั้นมันมันหมดเลยล่ะหมดตัวเลยอืม ลงทุนแบบนี้แหละเจ้าเขาชอบล่ะประมาณนี้ก็มันไม่ออกหรอกตัวที่เราชอบนะประมาณนี้เราต้องเล่นแบบลงทุนเล่นหลายๆหางแบบนี้เล่นหลายๆหางอย่างนี้ต่อๆกันไปแบบนี้มันจะได้ไม่ต้องคาดเคลื่อนเลื่อนหนีไปไหนนะครับอ่าสำหรับหุ้นไทยเช้าก็มีเท่านี้นะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางก็จะมาวางอย่างนี้แหละประมาณนี้หุ้นไทยเที่ยงนะครับรอรับนะครับรอบเช้ารับทรัพย์รับทรัพย์นะครับมันนี่มันนี่นะครับขอให้มีความสุขนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ